ครับก็คือมาจากบริษัทนวทัศน์ Hospitality จำกัดนะครับ เราเป็นบริษัทที่เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือที่เรียกว่า Creative Tourism นะครับ บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่พยายามสร้าง Product จากการที่เอาสิ่งที่อยู่รอบตัวที่เราอาจจะมองไม่เห็นคุณค่า แต่เราเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันนะครับให้ให้เห็นคุณค่ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณค่าด้านของเรื่องของชุมชน เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของอาหารการกินนะครับ โดยที่เราจะเน้นอยู่ที่การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่นะครับ ที่จะใส่ความสร้างสรรค์ความคิดเข้าไป แล้วก็เอาคุณค่าของแต่ละเรื่องเนี่ยมารวบรวมกัน เช่นตัวอย่างของ Product ของบริษัทนะครับ เราจะขายเน้นเป็นแบรนด์นะครับ เราจะสร้างแบรนด์ของ Product ขึ้นมา เช่นตัวแรกที่เราเปิดตัวมานะครับของบริษัทก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Bangkok Food Tours นะครับ ก็จะเป็นทัวร์ ชิมอาหาร เป็นเรียกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับจากวันที่เราเปิดนะครับ ก็คือจะเน้นอยู่ที่ การนำ เรื่องราว ของอาหารไทยเนี่ยมาสื่อสารให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยได้รู้จักอาหารไทยได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ จากการที่แทนที่เขาจะรู้จักแค่ผัดไทย รู้จักแค่ ตัวของ ต้มยำกุ้งที่อาจจะดังมากเป็นอาหารไทยที่ดังมาก แต่ว่าเขาไม่ รู้จักอาหารไทยในมุมมองที่ลึกกว่านั้น ไม่ว่าอาหารไทยที่จะได้รับ influence ได้รับอิทธิพลมาจากจีนจากอินเดียทำนองนี้นะครับ เราก็จะเอาเอาเรื่องราวนี้มารวมกันโดยที่เอามารวมกับความโดดเด่นของแต่ละชุมชน เรื่องราวของชุมชน เรื่องราวของวัฒนธรรมท้องถิ่น เรื่องราวของร้านอาหารเอง ซึ่งร้านอาหารหลาย ๆ แห่งของเมืองไทยเนี่ยมีคุณค่าค่อนข้างมาก แล้วก็ตอนนี้ คนต่างชาติก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องให้ให้ความสนใจเรื่องของสตรีทฟู้ดอาหารข้างถนนของเรามาก แต่เขาเนี่ยมาถึงเขาไม่รู้ว่าเขาจะกินอะไร หรือเขาจะ รู้เรื่องราวของอาหารแต่ละชนิด เราก็เอาเรื่องราวพวกนี้มา มาจับรวมกันนะครับ อย่างยกอย่างตัวอย่างเส้นทางทัวร์ที่เรียกว่าเป็นเส้นทางทัวร์ที่เป็น signature tour คือเป็นทัวร์ยอดนิยมของเราอะนะครับ ซึ่งเราก็เป็นเส้นทางที่เรียกว่าได้รับรางวัล เราเพิ่งได้รับรางวัลนะครับกินรีทองคำนะครับ ปีนี้นะครับ ก็คือเส้นทางทัวร์อาหาร เราเรียกว่าทัวร์ อาหาร ทัวร์ชิมอาหารและสัมผัสวัฒนธรรมในเขตชุมชนบางรักเนี่ยนะครับ ก็เรียกภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Historic บางรัก Food Tour Food and Food Tasting and Cultural Walking Tours นะครับ เป็นทัวร์การเดินชิมอาหารเนี่ย เราก็จะพาไปสัมผัสชีวิตชุมชนในเขตบางรักนะครับ ก็เข้าไปชิมร้านอาหารเก่าแก่ที่บางร้านเปิดมา หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ เอาเรื่องราวเข้ามาเล่า แล้วก็ บางคนอาจจะมองข้ามคุณค่าในส่วนนี้ไป แต่ว่าเราสามารถนำมาแพ็กเกจกัน โดยที่เอาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมท้องถิ่น เอาเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น เอามาเล่าเรื่องเป็นเรื่องราวนะครับ ที่จะสะท้อนให้เกิดคุณค่าขึ้นมา ซึ่งไอตัวทัวร์เนี่ยก็จะพาเดินชิมนะครับทางนักท่องเที่ยวเดินชิมแล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนในเขตบางรักเนี่ยระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วก็ให้เขาได้สัมผัสทั้งทั้งอาหารที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยจีน อาหารไทยอินเดีย อาหารที่เป็นเรียกว่าเป็น Royal Recipe คืออาหารชาววังอย่างเงี้ยครับก็เอามารวมกันหรือจะเป็นตัว street food เองอาหารข้างถนนเองก็ตามก็ตามตัวที่ พยายามคุมคุณภาพให้ได้อาหารที่มันมีมาตรฐานขณะเดียวกัน แล้วก็ทัวร์พวกนี้ก็ จะเรียกได้ว่าเป็นทัวร์สร้างสรรค์เนี่ยเราก็สามารถที่จะ contribute คือ สามารถจะส่งเสริม ชุมชนเองได้ด้วยจากร้านอาหารที่เขาอาจจะไม่รู้จักเมื่อก่อนเขามาอยู่บางรักเขานอนโรงแรมโอเรียนเทลเขา นอนโรงแรมเชียงกรีลาแต่เขาไปเที่ยววัดวังไปเที่ยวที่อื่น ไม่เห็นคุณค่าของชุมชน แต่วันนี้เขาสามารถมีกิจกรรมหนึ่งที่สามารถทำได้โดยการที่ไป visit ไป ร้านอาหารในชุมชนนะครับที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ แล้วก็ถือว่าเป็น ชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นการที่นำรายได้กลับไปให้ทางชุมชน พวกร้านอาหารท้องถิ่นเหล่านี้ด้วย ก็เป็นทาง support ทาง ครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ซึ่งไม่ได้เกิดจากอะไรที่มันจำเป็นต้องใหม่ หรือต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ เราท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องไปสร้างอะไรที่มันเป็น attraction ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าสามารถเอาคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่น ในแต่ละชุมชนมาเนี่ยสร้างเอาเอามารวมรวบรวมกัน แล้วก็สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น แล้วก็สามารถทำเป็น Product ออกมาขายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Creative Tourism แล้วก็เป็น สัญลักษณ์เป็นลักษณะของบริษัทของเราอะนะครับ ซึ่ง เราก็อยากอยากสร้างตัวไอ้ตัว Creative Tourism หรือตัวไอ้ตัวการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ การท่องเที่ยวไทยที่จะส่งเสริมให้ตลาดการท่องเที่ยวไทยเนี่ยเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับครับ